ดีตอนเย็นค่ะ ดูพี่จัดมินนะคะ อาบน้ำแล้วก็มาเล่นทรายบ้านพี่แก้มใสอ่าเดี๋ยวจะได้อาบอีกนะคะอ่าโอเคไหมคะ อืมเบบี้ขายอะไรคะ
พี่พี่ใส่น้ำดูแล้วไหม
ขายน้ำผลไม้ แก้วละกี่บาทคะ
ได้
พี่แก้มใสเอาหนังยางมารัดผมข้างหน้าให้น้องหน่อยจ้า ผมปิดตาหมดแล้ว อืม ขอซื้อน้ำส้มหน่อยค่ะ
ได้
น้ำส้มแก้วหนึ่งนะคะ
เจ้าดู
ค่ะ แก้วกี่บาทคะ
โทษจิบาจ้า
สิบบาทขายไหมคะ
ทำไมมีแค่ถุงมือด้วย
จ้า ให้พี่แก้มใส่มัดผมข้างหน้าให้ก่อนค่ะลูกอืมโอ้มันร้อนนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวตอนมืดมืดต้องอาบอีกนะคะ ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้ว หนูมาเล่นสกปรกอีกอะเนี่ย เออ เออ
ตัวน้ำน้ำมะเมา
อืม เออ
น้ำมะนาว
น้ำมะนาว โอเคค่ะ น้ำมะนาว เสร็จยังคะ
เจียนจ้า
อ่า
เอานี่น้ำมะนาวด้วย
โอเคค่ะอ่ะพี่แก้มใสน้ำมะนาวเสร็จแล้วค่ะ จ่ายเงินค่ะ จ่ายเงิน จ่ายเงินค่ะ
จ่ายเงินจ้า
เงินสมมุติอยู่ไหนคะ สมมุติค่ะจ่ายค่ะ
แม่มากินนม
นี่จ้า
เดี๋ยวแม่จะชิมอยู่ค่ะ แม่อุ้มน้องอยู่ค่ะ
อ่ะ
อืม
จ่ายตังค์จ้า
โอเคค่ะ
ปุ๊บอ่ะเอาใส่ถุงสิจ้า
น้ำดูดูกินน้ำเดมูกินน้ำมะนาว
เรา
กินน้ำแตงโมกินน้ำมะนาว
แมวแมวไหม
อืม เจ้ามองจ้า
จำน้ำแมวไหม
เร็วๆจ้า หิวน้ำแตงโมแล้ว
โอ้แม่ค้าน้อย อันนี้คนซื้อนะคะเนี่ยค่ะพี่แก้มใสมารอซื้อน้ำนะคะ
นี่พี่จ๋า
เลยพี่ขายให้โอเค
ตำรวจจ่ายให้
อ๋อตกลงจะเป็นตำรวจหรือเป็นอะไรคะตำรวจเลิกงานแล้วมาเป็นมาเป็นแม่ค้าเหรอคะฮะ
ตำรวจเป็นนี่
ตำรวจเป็นนี่
ตำรวจเป็นหนี้เป็นหนี้อะไรคะ
ตำรวจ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 
จัดมินจ๋ามาม่า
มันได้มันได้มากมากเลย
มาม่าอยากกินน้ำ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 อะไรดีนะ
ว้าว
น้ำมะนาว
น้ำมะนาว โอเค น้ำมะนาวก็ได้ค่ะ กินแต่น้ำมะนาวเปรี้ยว ขอกินน้ำอันอื่นได้ไหมคะ น้ำอันอื่นน้ำแอปเปิลได้ไหมคะ
ได้
ได้ โอเค แก้วกี่บาทคะ
เจ้าเจ้า
สิบบาทหรือยี่สิบบาทคะ
ที่โนโนที่วิที่ดูที่ที่วิที่วิที่วิที่ดู
โอ้เสร็จยังคะ
เดี๋ยว
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้า
ตกจ้า
คือจะเหม็นตัว
อืม
ตกจ้าเดดีมันด้วย
ต้องหน่อย
น้ำเลอะไรนะคะ
ตกจ้ามีมันด้วย
น้ำเลมอนอ๋อ orange มีไหมคะน้ำ orange
มาม่าเอามาม่าเอาไปด้วยมาม่าอยากกินได้ด้วยอืมน้ำน้ำน้ำ
ปุยุย โอ้
อืมว้ายเปรี้ยวจังเลย
ชิม ไม่มีหลอดให้ดูดเหรอคะ
เริ่มดูด
สมมุติ อู้ยอร่อย
อ้า ยอร่อยจังเลย
โอเค โอเค เดี๋ยวเล่นแล้ว เสร็จแล้วให้พี่แก้มใสพากลับบ้านนะคะ
เริ่ม จะเริ่มจะดูจะบอมเบจะกินด้วย
อู
จะทำจะบ้อมไม่ได้ดูนะจะบอมไม่กินดำนี่
ค่ะอ่ะคลิปคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ
ดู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  ดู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 เลย
อ่ะ สวัสดีค่ะก่อนค่ะแอดมินไปแล้วค่ะ
สวัสดีจ้าเร็ว
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีจ้าเร็ว
สวัสดีค่ะสวยๆก่อน
เริ่มเริ่มจะไปกินนี่จะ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 
แอดมินเขินเหรอคะ อายเหรอคะอ่ะสวัสดีค่ะก่อน
แล้วหนูกิน
อืม อ่ะ ให้น้องเจฟหาพี่แก้มใสสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เจบี
พี่แก้มใสบ๊ายบาย
เจบีเจ
อ่ะเจฟาบ๊ายบา
เจหนูเจบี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 
ย บ๊ายบา ย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ดูไอ
บ๊ายบาย.